มาแต๋วเนาะ อาจจะมาอยู่สามมือดินหัวกับเอื้อยว่าได้นะ เบิ่งในงูเขียวอยู่เทิงต้นไม้นี่เองเด้เนาะ
ตอนนั้นแล้วสิแลนก่อน
<laughs> แต่ว่านั่นมันเป็นปุ่มหมดแล้วแถวนี้ บกทีมรถไปบกนี่บ่ได้แก้ช้ำในได้
เอาไปกินแกงหน่อไม้
<laughs> โอ้ยหยอกไอ้ซื้อ
เมีย
ป้อลายน้อยอยู่หู
บ่ไล่เอานะ เมื่อวานไม่เสียเมียบ่ไล่เอา
แม่นักแกงหน่อไม้แซ่บได้นะ เขาได้จะเออบ่ได้เขาได้
บ่เขาบ่ อันนี้ไปน้ำ
โซเดกันอย่างนี้สองคนนี่บาทนี่ ฮะไปจังไรบาทนี่
เมียบอกว่าเฮ็ดใส่ในเฮือนผู้เอาเขาจะ
ฮะ มวยเฮ็ดซับ <laughs> มีอยู่บ่เนาะ นี่
มักผิดกันล่น
ไปรถไปรถ
ปิดซอยป่ะ ปิดซอยบ่
ปิด ไปหาหน่วยมันอยู่เดี๋ยวนี้ มูนี่มีโบกบ่เฮ้ย ฮะ
นี่ก็พยานนะบอก
อีนี่ แต่เอื้อยนี่ย่าน
ก็พยานบ่มันเปียงไม่พยาน
แต่ปีงนี่เอื้อยย่านชุดๆเลยอ๋อมันหลายดีเนาะแต่อัน
ได้
ตักทายกับสบายดีป้าลูกอีกรอบเด้อไปน้องเลยยังอยู่เพื่อนของน้องแตวปิดมะเขือจะไปช่วยงาน
ของฝากก่อน
ไปของฝากของต้อน หมักพริกนี่เผ็ดดีมันพริกเจ้าแต่เอ้ยเจ้า
มันหล่น
บ่อันเจ้าว่าปิ้นให้เอื้อยตอนนั้นนะ ไอ้สิขาวน้ำหนุ่ยเยี่ยมมันงานี่ฮักว่ะ ปิดเด้อ ประตูเอื้อยยังไงอยู่ เข้าไปในมุนไม่ได้หมกต้น <laughs> ต้นหมกพริกเจ้านี่
ให้ไอ้กัดเด็ดเอาเลยเนาะ
ไอ้ยประกาศอันนะเออเอารสนะไปกินกับลาบ
ใส่ให้พลังเองเนาะ
แมน
รวมเลย
ไอตัวนั้นมัน ดูมันเน่าเขาก็เล็ดออก ได้บุญได้เขาซอยงานนี่
อยู่เพื่อนนี่เขาก็เอาพักนี่แหละไป
เพื่อนใด
เพื่อนบุญพอเฒ่าเชียว
พรว่าโจรกับใจอันบ่อ๋อ ช่องมึงพี่อะไรอยู่นะอยู่พื้นนะ
เห็นปะ
เด้นะต้นตัวนี้
เออ โอ้ยเหลยอยู่ผืน ใบมันลายหมด
จะปิดให้เอ้ยกินข้าวกินได้มะเขือหน่อยเนี่ยมันให้หน่วยละคำเลยหะนะ เนาะ
เสียแต่ว่าเขากินคู่มือลายมันบ่เสีย
แม่น
บ่อยาก
หาหน่วยตัวใหญ่นะมาปลูกน้ำหาลาหาปนเนียนนะมันจังนั้น
แนวใหญ่มีอยู่
มันเป็นพันธุ์หน่อย ตัวนี้ไปกินกับลาบกับหยังตัวนี้
เด็ดมันพริกจอยเด้อ
เอาว่องพริกอ่ะ
เอา บ่มิดเลย
เอาตรงไหม มาพี่ดูเจ้านะ น้องแตวหางานให้เดี๋ยวนี้
เอาละเอาบุญนำกัน
เอาบุญกัน ฮะ
บ่เราบ่ใส่น้องบ่ใส่อ้าย
<laughs> โอ้เชื่อน้องพรมาเล่นหมกพริกช่วยน้องแต๋ว
เพิ่นว่าบ่ใส่น้องใส่อ้าย
อย่าดิ่นหัวเอื้อยนะ เจอเอื้อยดิ่นหัวขึ้นนี่
ความจริงนี่
<laughs> มาแต๋วเนาะ อาจจะมาอยู่สามมือดิ่นหัวกับเอื้อยว่าได้นะ พริกนี่ก็มาได้เพิ่นลาบเพิ่นหยังแล้วเพิ่นใส่หยังกันนั่นเลย
กินกับ
กินกับลาบหรือว่าตำมะฮุ่งเนาะ ผักคือกันให้พี่น้องเอ้ย
ถั่วกำลังมาก
มันเด็ดครั้งเดียวบ่เท่านั้น เพชรดีได้มันพี่ไหมหน่อยนี่นะเจ้าปิ้นให้เอื้อยได้กินกับสุ่มผักกับปุ้ย
แม่คันหลายคนก็กินอยู่อยู่ผู้เดียวก็บ่กิน
บางในงูเขียวอยู่เทิงต้นไม้นี่เว้ยเองเนาะ
ตอนนั้นแล้วสิแลนก่อน
<laughs> แต่ว่านั่นมันเป็นปุ่มบนแถวนี่ต้นนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ
เลย
หักออกน้ำนนหนองมันจังบ่ใหญ่ กัดหิน
เด็ด กัดหยอด
บกทีมรถไปบกนี่บริแก่ช้ำในได้
เอาไว้กินแกงหน่อไม้
<laughs> พอหยอกไอ้ซื้อ
เมีย
ป้อลายน้อยอยู่ผู้
อะไรเอานะ เมื่อวานไม่เสียเมียอะไรเอา
แม่นักแกงหน่อไม้แซ่บได้นะ เขาได้จะเออบริเขาได้
บอกเขาว่า บ่กินนะ
โอ้ ป้อดอก ไปอยู่ช่องบนในโมเมนต์ยังได้ เป็นงูเขียว ต้นหมูหงนี่ได้เนาะจะได้กินหมากมันปีหน้านี่เป็นหลอกบ่ได้
ดอกมาแล้ว
หนูจอนั่นบ่ได้ น้องพรเห็นยังนะชวนชาย
ส่วนรถลูกชายแห่งดุอยู่
ลูกเป็นคนดินพ่อเป็นคนชวนข้ากี่ดอกบันนี่นะ
จังสิลิ้นแต่ก่อนมีแต่แม่
มีคนซอยแอนชวนเลย ยังอ่อนอยู่บ้างพริกนี่ให้
เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่บ่
นะ
กินกับลาบก็แซ่บได้ใบบกๆอ่ะ แบบผักหนอก เนี่ยหมดสุกนะ
จะได้ให้สแตลเฮียนขายผักอยู่เนี่ย
หืม
แล้วปลูกผักหลายปะเนี่ย
สิเฮียนใช่เราก็เคยขายอยู่ ขายเขาขายมัดหนึ่ง5,000แล้วขายมัดหนึ่ง2,000
โอ้มันกำไรทางกล้องเลย
เออยังสามสี่อย่างในเงินซะอัน
35
ละ35,000โอ้ยว่ะ ขายแบบขายง่ายนะเราแบบบ่ต้องอันนา กิโลปลายนะ
น้ำไม้หาบหนึ่งได้30,000
หามาวันนี้ไว้เอื้อยเด้อไว้มาต้มกิน หามัน30,000เมื่อระบำเกลือ
ไม่รู้ ทางนี้ เอาพริกอีกวะ เอา
นี่ไปลงสีตาไว้ให้หน่อย ยอม
หมักขาวๆสิ
เพชรได้ขนาดมันพริกอันนี้นะ ยังอ่อนอยู่นี่ หมกถั่วบ่ได้หมกถั่วเนาะ
ไปแล้ว กำลังมา กำลังมา กำลังมา
ตัวนี้หันเอ้ยบอกกับน้องพรเมื่อนั้นว่า มันบ่ได้เห็ดอย่างใดเอาออกซะว่าพุ่มหมกถั่วตัวนี้ ผักบงกินแกงหน่อไม้ ยุง
ใช่ อ๋อเห็นอยู่ มันหลีก
ตัวดีแล้วมันหกก่อนนะ ปลูกมะเขือใหญ่ไว้มันจังเวลาเขาปนเนียนเนี่ย สำบาย ป้าต้องบ่ได้เอาหมวกมา แหมไม่ดี เจนโกก็นี่แหละเอ้ยยุดเยอะอะไร ต้นงานี่
ยานบงวะ
ว่าบงก็เล่นข้าวน้อยตะกี้เขาเจ้าเอาในบงในต้นนี่แหละไล่ใช้เอื้อยนั่น ให้ แก้สินแก้แพ้แล่นเป็นไง
บงมัก
บ่งมันมักอยู่คือหยังนี่ แต่ว่าอยู่ในเฮือนในซ่านบ่ค่อยมีหรอกแต่ว่าอยู่น้ำป่านะ สิมี
มีแต่กกนี่แหละใหญ่
เขือใหญ่บ่
เลย
ได้นะหมากนะ
1 เดือน
แต่ตอนแรกก็หมากใหญ่เออไปซั่นหมากนั่นนะ
จังซี่ในแซ่บ
เออหวานนะ เวลาต้มเนียนต้มหยังนะหวาน จอนเวียงม่วงแล้วเนาะ
เอาเมื่อวะ
หืม ตัวนี้มันเรียกเบิดได้หมักทั่วเจ้านะเอาออกรถตัวนั้นนะ มันจะได้กินขับปุ่มนี่นะบาดนี่ แต่เบิ่งคือเบิดแต่ว่าหลอกมันก็เป็นช้อนตลอดเนาะ ฝนที่ตกเลยสิตากเครื่องบ่อยนะ
คนแรกมันแบบได้สิได้ซัก บ่ได้ซักง่าย
จักปักเพิ่นน่ะมีทุกชนิด ตอนนั้นเดี๋ยวมันเป็นของเฮาเว้ย <laughs> บ่คืออะไรบ่แม่นบ่
บ่
เกี่ยวเป็นของเฮานะ ล้างมือก่อน
นั่งละ
ล้างพริกจ้ะ
นั่งละ เฉพาะก็อ่องหอนแล้ว
ฮะ แล้วไปรูปหน้า ล้างพริกเดี๋ยวไปรูปหน้า ออนบูได้จ้ะ
แนวอื่นบ่เอาบ่ แบบนี้ เขาคือสิบ่แกงหน่อไม้แล้วเนาะ
ลงไปนะ เนี่ย มันยังบ่ลายให้มันนั่งก่อน กูพอหยั่วลูกเขามาห่มได้
วินโฮมเด้อ โอ้แดดกล้า
แดดน้ำ
ไข่
ไปเล่นไหนแหละ
ก็มาหอมไหมลูก
มันยังบ่เป็นลายปานใด
อืม
มา ต้อมไว้เดี๋ยวเฮาหาไม้อันนี้ไม้แป้นน่ะมากั้นไว้ พอดีกินกับลาบ
มะเขือเนาะ
เอาผักขะเม็กบ่
ใช่ปะกะมิ ผักกะมิกวนนี่นะ
ใช่ผักกะมีนี่ ผักกะมีหมด
ให้กินเป็นบ่
ลาบก้อย
สเม็กอยู่พี่กับสเม็กอยู่พุ่นบ่คือกันเนาะ
แบบไหนสิมีบ้านเจ้า
เป็นต้นเลย
เออ
เป็นต้นยอดแดง
อยู่ต้นก็มีอยู่หั่น
คือกัน <laughs> คือกันกัน
เอาเอื้อก็ยังบ่เอิ้นผักขะมิกบ่นี่นะ
ผักขะเม็ก
เพิ่นกินบ่
เห็น
ถ้ากินก็เล็ดไปแล้วละ
ยอดมันแดงๆครับผักสเม็กนะหวาน
เออ เออ แบบเดียวกัน
ผู้เนาะต้นมึงอึดช่างอ่ะ
อันนี้เขาปลูกเอ๊ะ กินตำมะฮุง
ปลูกเอกก็งามพี่เด็กดีได้
มาแต่เพิ่นก็ว่ากินเพิ่นบ่กล้ากินเลยยัน
เขาเอาไปปลูกซอยละ2-3คนเดียว
ยันเมา
มันบ่ถ้าว่าเพิ่นกินนั่นเอาไปแล้วนี่
เฮ็ดซุปก็คือสิแซ่บนะ
บางเรื่องงูชอบเนื้อเลย
ย่านบ่กล้าเก็บอยู่
โอ้ยเนาะเบิ่งหกครับ
ผัก
ขนาดเราบ่ได้รดน้ำเลย
บ่
บ่พักไปสิมันสิงามบ่เคยสิเอ้ยสิยามเบิ่ง
จืดง่าย
บ่ได้รดน้ำยังงามยังงาม
มันจืด ตำมะฮุงค่ะ
โอ้ยนี่นะเบิ่งแน่เนี่ยแบบที่กันเยอะนั่นเลย
มันคือแบบ
หรือว่าเป็นน้ำดินถมใหม่วะ
แม่นบ่จ๊ะ
แม่นดินทำไม
มันแบบรสชาติแบบใดบ่ฮู้ปลาลุงไง
มันกินกับตำมะฮุงนี่แซ่บ
แบบแม่นเนาะ
มันบ่เผ็ด
แบบมันนั่นว่ามันบ่ได้มี
ตำมะฮุงเผ็ดแต่มันบ่เผ็ด
สุ่มบ่ได้มีหยังวะ
บ่แบบอันแบบคล้ายๆแบบ
ซื่อ
มันๆอยากฝาดๆมันก็คล้ายๆแบบเดียวผักกะมิกอีดีได้
อืม
รสชาติมันสิกินมันคล้ายๆเดียวกันนี่แหละเนาะแต่เนาะ
หวาน ยามคืนแล้วเขาคืนเวลาเขาคืน
อ่ะขอจะเด็ดช่วยน้องแต๋ว
น้ำมัน หวาน
แซ่บอยู่จักเนาะ
แม่เมียใช่เด็ดผักล่ะ
เอาลูกนะ
เอาลูก
อ๋อลูก เฮ้ยขี่บ่งบ่นี่ขี่บ่งว่าย
เอ้ยบ่ยานเอานะคนเจ้าอยู่
บ่ยากหรอกนะ
บ่ยานดอกนะ ขี่บ่งเป็นปุ๊บอยู่เฮ้ย
เออ
บ่งมาซี่มันสิบ่งเขียวๆอันสั้นๆหน่อยซะ
นี่เอาแล้วนี่
เกิดก่อนยังย่านอยู่เนาะ
บ่ได้มีแขวติ บ่เด็ดเลยพอเห็นขี่หลายๆช่ำน่ะ
มันบ่มีเกี่ยวบ่ง แล้วสิไปมีเกี่ยวให้เพียบ่ง
ปาดเอาปาดเอาแล้วไปยัง
เออเจ้าคือบอกมีดมาปาดบ่เนาะไปตัดก็ได้มาหนีบมานั่นนะ จะง่าย อ๋อ
มีที่โต๊ะ
บ่ไหวแล้วเห็นขี่บ่งลายซะ ผักรวมมิตร
เออ
ไปช่วยงาน
พี่มาพี่ลินในโฮมพี่ลูก
แต่บ้านเพิ่นน่ะกินแต่เฮาน่ะบ่ค่อยกิน
มึงเด็ดมาใบหนึ่งมึงดู
อยู่พี่ก็มีอยู่บ่ผักให้กอกให้ไก่
เด็ดมาใบหนึ่งดู
มันจะขายผักไอ้ข้าวพองเนี่ยแต่ว่าบ่แม่น
บ่มันก็จะยัง
ผักให้ไก่เสียบ ต้มใส่ปลาผักให้ไก่
ผักหยังก็
ผักให้ไก่ผักขี้ขม
ผักขี้ขมนะมีเนาะ
แกงใส่ปลา อันแกงใส่ปลาแซ่บ
บ้านนะ มันก็ออกแบบ
แยกต่างหากน้องเอ้ยผักอันนี้เดี๋ยว ผักเอ้ยสิถือธงให้ ถือธงให้ได้อยู่แต่เด็ดนี่บ่ได้ เย็นบ่ายบก
หาแดดได้บัด
แต่อยู่ห่มก็ได้ เออปะนะใช่แหละ แต่นั่งแถวยืนมาหายัง อ่ะเอาเลย
เพิ่นก็ขึ้นงามเลยเนาะ
บกปิง ไม่ยาก
เพิ่นขึ้นงามเลยเพิ่นก็
ปีนกระยานบ่
อันนี้ เป็นปีงนี่ท่านที่ไหนเหี่ยวเขาอยากออกพอได้
จากอ่อนจากแก่บ่เกี่ยวตัดใส่ถุงอย่างเดียวเว้ย
บ่กินได้อยู่
มันเป็นมันตัวเทิงมันนั่นอยู่แล้ว
ผักอันนี้บ่แพง
เต็มมาได้เต็มถุงมาได้ถุงน้อย
อันนี้ตรงนี้
เลือกตัดเอาตัดเอาตัวงามๆหั่น
ยังไงใส่บางแง่ว่าเดี๋ยวดิ
และ
เอาวะ
เต็มทุงแหละ
กลับไปเลยใส่ถุงมัน
เมาทางงาน
ไก่แซ่บนะเฮาว่าผักอันนี้
ไปกินรถเมาทางงานแพงกันเนาะ
งานเลยเนาะ
งานนี้ งานนี้เมาทั้งงาน
แต่รับผิดชอบ
โอ้ย
เมาแล้วโตให้โตมันบ่
เอ อ
เอาบู เออ
เฮาบ่อย่าว่าเขาบ่ฮู้แม่นเนาะ
ไอ้บุญ โอ้แบบบ่
เออ
เฮาก็บ่เคย
บ่เคยกิน
เอ้ยว่า รสชาติแบบมันออกฝาดๆเลย
บ่แบบบ่อันนั้นนะมันก็นั่นอยู่
แต่คือว่าได้เฮาบ่เคยกินน่ะมันคือแปลกๆเนาะ
อืม
มันหวาน
บัดพักอันยังพักข้าวทองหั่นกินกับเฟิร์นถ้าจริงมันก็บ่ได้แซ่บแต่ว่ามักออกเค็มๆส้มๆอันนั้นก็
ผักอันนี้นี่ คันวัยรุ่นมากินนี่มันจอยเด้
เอ้า
อ้าว คือเอ้ยรุ่นนี้กินกับจอยอยู่บ่
ยังอยากจอยอยู่ พอดีงามแน่นั่น
อ้า แจ้งบ่ฮู้เอ้ยสิตายแล้วยาแล้วรุ่นนี้แหละ
เพราะว่าแต่ละเทื่อเคยเห็นแต่วัยรุ่นมาเอา
นี่นะ
กินแบบไรยำกินรส
หมอตำหู
ตำหุ่งละจ้อย เอ้ยว่ายังบ่ได้จ้อยหรอกสิเป็นนายกระเพาะก่อนกินตำหุ่ง
บ่ได้อันเอาอันไฟเบอร์อ้ำๆบ่มากินลองมึงบ่
เดี๋ยว
มันเป็น
มันทุกอย่างแล้ว
คันแม่นะเอาห้างพวกมึงยมผู้นี่มาต้มจักแมงหนึงแม่ลองแม่คำว่าบ่ฮู้เอาเฮาเอาให้ก็ได้ แต่ว่าห้างบ่ยมผู้ได้ให้ฮู้เอาได้นะ
เอาแบบไรไปต้มกิน
เวลาไปเอาบ่ให้เงาทับ
เอาไปต้มกินดีอ่ะ
ยาลดหุ่น
โอ้
ไขหมอกไขมัน
เฮ็ดอะไร
พวดเลยแล้ว
เอาจริงๆนะแดดหมด
คันเอาบ่เป็นคันเอาบ่เป็นแล้ว
เอาเงาเฮาเองนี่ได้บ่ครับ
อันนั้นแต่ว่าบ่เอาเงาทับ
อืม
ไม่ให้เงาทับเงา
มีแต่
เขาว่าตะเวนขึ้นพี่เฮาก็ไปเอาทำพี่
เออ
เออเดี๋ยวมันเคย
เขาว่าตะเวนตกพี่เฮาก็ไปเอาทำพี่
อืม
แบบว่าเฮาไปตามตะเวนนะแดดเที่ยงฟ้าแล้วบ่ต้องเอา
บ่เชื่อแล้ว ยายัง
เอามาเบิ่งไงติ
มาเบิ่งค่ะว่าหน้าท้องโล่งอย่างดีสิให้นะสิเลี้ยงดอก
เอ้ยนะ
ตุ้ยได้เลย
อยากจอยเนาะ
น้ำหนักอัน
จอยแท้ไหน
จอยแท้
ตัวนี้นะน้ำหนักนี่ตัดลงแบบพอดๆพอดๆเลยแหละ
โอ้ลงแล้วก็เมื่อยแล้วเนาะ
มันก็ลงลายก็บ่ดีแล้วเนาะ
อืม
เอาว่าซ้ำเจ้าพอดีงามแล้ว
หก
จอยก็ห่างกับบ่เป็นเมือง
64อยากได้ประมาณ55 50
จังไหนนึงเพราะว่าเมืองงานมากว่า
50ปลายเด้
จังไหนเมียกูคือว่าตุ้ยคนนี้เพราะว่าลงว่าคนบ่ได้
มีได้แต่นะบ่มีหรอก
โอ้ลงไวปานนั้นกันเนาะ
เมื่อกอดลูกแทนเลย
เออ
อ้ายห่อนเผยพี่น้องไปพากันหมุนกับน้องแตวเมื่อกี้นี่ แสบหนาเลยขนาดไม่ได้หมุนกับน้องแตวแล้วนี่
เมื่อยบ่เจ้ากะ ฮะ
เมื่อยลิ้น
ไม่ดินบ่
เมื่อยเฮ็ดเสียงรถนั่นนะข่อยว่า
เสร็จก่อน เสร็จก่อน
น่ะนั่นเด้อ
นี่แหละมักแล้ว
พอเป็นคนกวดลูกเป็นคนขึ้น
ยังดีอันบ่คือน้องพิงน้องพิงนี่เห็นบ่ได้เนาะนี่
น่าสะแห่นะเอ้ยว่าต้อนเขามาหากันที่มันจะย่างของมันได้
ต้อมเขา
ได้แดดมันโผล่ๆมันเนาะ
มีไม้มากั้นตรงนั้นเนาะ
ไม่แป้นนะแหละมากัดไม่แป้นตัวสั่นคือมีอยู่แต่ว่าบ่มันเป็นตัดนะ
แม่ไม่แป้นตู้วางเงี้ยแหละมันจะมาตีคอกไว้
มันมีนะเฮ็ดกัน
แน่น่ะน้องพรเช็ดประตูอยู่กับแม่ได้มาเฮ็ด
ใช่
เด้อ
ไม่ต่อข้อประตูมีแล้วเห็นแล้ว
เพิ่นว่าเช็ดประตูเบิ่งว่าให้เอ้ยมาบัดหน้าให้เห็นเด้อว่า
แต่มัน
ให้มันได้เปิดง่ายๆได้ปะติ
เปิดง่ายเด้
เอามาแล้วส่ง
บันไดถ้าแต่
ก็ส่งจนนี้
เขาก็ ฝังรักมาฝังรักใส่กลางที่เอา
เออ
ไข่ใส่นี่
แม่นเว้าได้เฮ็ดบ่ได้เนาะแต่ว่าเนาะ
เห็นรถเอ่ยจอดได้เลย
โอ้โห
ให้เขาจอดพี่ โอ้โห เหยียบพักจะเบิดได้นะ
เออ
พอได้โชว์หน้าเพื่อน
บ่ได้โชว์หน้าเพื่อน
โซ่น่ะเฮ็ดแน่ก็โซ่อยู่น่ะหน้าเฮือน
โชว์หน้าเพื่อนได้เต็มๆนี่ว่าบ่โชว์หน้าเพื่อนอยู่
เอาล่อมันมาโซ่ซะก่อน
มีอยู่หรอแต่มันแตกกันเอามาบ่มาพัก
โอ้โหสิเข้าไม้ป้าได้เนาะ
ได้จักหน่อย
ขวดละทางนี้
ไม้ป้ายังนอกอยู่สิใช่
เออ
คนนี้บ่ได้ใส่มาเกือบ2 ปีแล้ว
เก็บมาใส่เบิ่งอีกบาทนี่หยุดหยุด
ยังมาบาทนี่
เออแพงป้าบ่เจ้าน่ะ
บ่แพงก็อย่าเด้อแบบนี้
เออแพงป้า
ไปน้ำป่านี่
ไปบ่ไปบ่ไปบ่ไปน้ำป้าไปบ่
ขี่รถไปบ่
ไปบ่
ไปอาบน้ำไป
อาบน้ำไปไปเออไปอาบน้ำไป
มึงเนี่ยแขนมันมีแต่มีแต่ขี้ดินด้วย
อาบน้ำไป ไปน้ำได้
เออ
ไปไปอาบน้ำไป
สิไปก่อนเลยนะฮะ
ย่าง
สิไปก่อนนะ
โอ้ยน้ำบ่ลง
ไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบไป
บ่ได้ขึ้นรถได้มินมันนั่นน่ะ
มิ้น
อาบน้ำอาบน้ำ
เออ
โอ้ขี้ดื้อ
เออ
ไป
ไปรถเจ้าไปรถอาบน้ำไป
อาบน้ำรถ
คอยสิท่าเด้อ
มาจะได้ลุงสิไปปะ
ไปจะได้ขนมแล้วไปสิพาซื้อขนมไป
มา
อืม
ฮะไปบ่ซื้อขนมไปบ่
โหยารบบาทนี่เจ้า กำดินเลย
เดี๋ยวบัดป้าขึ้นรถให้
เออส่วนขึ้นใหม่เลยต้มขึ้นใหม่ มันเย็นเลย
เออ
เอาแล้วบัดนี้
ก็เป็นเรื่องปกติของเด็กน้อยมักกับใช่ถ้าน้องพิงมากคือหูแหละ
โอ้ย
ย่านแต่เข้าตาลูกว่าแหละ
โอ้ตัวนี้สำคัญเลยตานี่ออกยากคืออย่างทรายนี่
แม่น
แนวผมกวดกันนะจน พอจะห้องจะให้น้ำหุ่นละบ่
ตามันดิ่งหินทรายมันจะเจ็บตานะ
ใครรอมันลิ้นผู้เดียวมันบ่ค่อยเข้ามันลิ้นสองคนฮะ
อืมกำพึกเช่กันนั่น
ทำไมเจ้าไอพี่งานบ่ได้น้อยย่างไป
ห้องกิ๊กๆนี่ เอ้ยเอ้ยย่างไปหาก็ให้แล้วตั้งน่ะ
แต่หัวก็ยังเลย
เออ
ช่างละวะเอ้ยยังบ่ได้เฮ็ดหยังกันละวะ
เออ
ย่านเอื้อยก่อนนะ
บ่ทันเฮ็ดหยังให้ก่อน
เออ
เขาเจอไอ้ผิงนี่สีไส้นี่กรีดอย่างเดียว
คนน้ำหวานนี่บ่อยาก บ่ได้ก็บ่อยาก
โยผิงผมจันแสบ บริยานได้ไหมนะ เนาะ ฮ่าไปสันมาตรงนี้เลย
ไป
หน่อยเขาก็จะได้เข้าไปทางในบ้านได้สิใช่ไปน้ำป้ายดีป่ะ
เตรียมเข้าไปเลยเนาะจักโมงแล้วนี่ จักโมงแล้วนี่
ไปป่ะ
ไปไหมไปละ
พาซองไปให้เลยบ่
หืม
ซอง
บ่ได้มือบุญเพิ่นได้ไป
อืม
เมื่อบุญจังไปอันนั้นน่ะซองน่ะ
เนี่ยเอื้อยยังจะเข้ามาอยู่มือบุญ
อืม
นี่เชียวไปให้เพิ่นก่อนยันเพิ่นเฮา
เมื่อบุญบ่สิยากเลยเนาะ
แม่นยันดาวเพิ่นยากอย่าง เครื่องของเอาลง เพราะว่ายันว่าเพิ่นบ่มีน้ำมีน้ายันว่าเพิ่นไปซื้อนะแต่ตอนนี้เฮาน่ะมีแต่เฮาเอาไปให้เพิ่นก่อนเพิ่นจะได้ฮู้ว่าเพิ่นมีเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
เนาะ
ดีใจแล้วค่ะเขาไปเมื่อวานคนนึงดีใจ
จะไปละ
ไปเมื่อวาน
ก็
โย
อืม
เจ้า
หมดเลยมานี่
อืม
ไปโอเคคลิป
อ่
จะหน่อยพ่อพรเพิ่นสิตีก้น
นี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวเข้าไปทางในบ้านก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาดุงเนาะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ
เลย เลยสบายด
ไปไป โอ้
ี